พี่ไปเอาได้อะ
ค่ะ
ขอบคุณแทนชาวบ้านด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าลงเรียนสามคนที่นั่งมีคนได้ อ๋อนั่งขายที่
จะแกจะสั่งไก่อะไรนะหมู
โอ้ยอย่างนี้เขา
หมูแดดเดียว
ประจำค่ะ
รถมันไม่ เดี๋ยว
พี่ให้ให้พี่ไปเอาที่ห้องเสียงตามสายใช่ไหม เออเออเอองั้นเดี๋ยวพี่ไปตรง
ถุงมือ แต่ถุงมือของมันก็เป็นนั่นอยู่ แบบถุงมือแป้งอ่ะ ที่ซื้อมันจะเป็นถุงขยะ
ค่ะวันนี้นะคะทางท่าเรือแหลมฉบัง ได้ มอบเงินสนับสนุนในการจัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดในพื้นที่อำเภอบางละมุงที่เราทราบกันดีอะค่ะก็แพร่ระบาดกระจายเป็นวงกว้างก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้ไม่ว่าจะทั้งป่วยโควิดหรือว่าจะต้องกักตัวเนื่องจากเป็นผู้เสี่ยงสูงดังนั้นในวันนี้ทางท่าเรือแหลมฉบังได้จัดเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อที่จะให้ทางเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยเนี่ยรับมอบไปและส่งต่อให้ทางภาคประชาชนนะคะจำนวนทั้งหมดร้อยชุดค่ะแล้วก็จะมี ทางการท่าเรือสนับสนุนเพิ่มมาอีกก็จะเป็นน้ำดื่ม ที่เป็น ของการท่าเรืออีกร้อยแพ็คนะคะในวันนี้เราได้ส่งมอบให้กับทาง รองนายกเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วในความ เป็นห่วงตรงนี้ก็ต้องเรียนว่าไม่ว่าจะผู้บริหาร ทั้งท่าเรือแหลมฉบังและการท่าเรือประเทศไทยก็ได้แสดงความห่วงใย ในสถานการณ์โควิดนี้เพื่อที่จะส่งต่อให้กับ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังค่ะด้วยทางท่าเรือแหลมฉบังก็ขอแสดงความห่วงใยนะคะไป ยัง ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รอบเราไปยังบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่เป็นด่านหน้าในการที่จะดูแลผู้ป่วยนะคะและ บุคลากรที่ทำหน้าที่ อื่นๆที่ลงมาช่วยกันในการที่จะดูแลสถานการณ์นี้ให้คลี่คลายลงค่ะทางท่าเรือแหลมฉบังก็ขอส่งความห่วงใยนี้ไปยังทุกๆท่านด้วยค่ะ